ปัญหาชาวบ้านด้วยเราก็ยังคงยืนหยัดนะครับที่จะเป็นกระบอกเสียงที่จะ
ค่ะ
บอกไปดังๆ
อืม
ให้ใครที่อยู่แถวๆนั้นใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบส่วนรับผิดชอบใดๆก็แล้วแต่
ค่ะ
ให้มาช่วยดูแลพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
อืม
ข่าวนี้ครับชาวบ้านปักธงชัยครับ บอกว่าน้ำเน่า
ค่ะ
คำว่าเน่าแป๊บๆก็โอเคแหละแต่มันซ้ำซาก
อืม
เน่าแล้วเน่าอีกวนไปวนมาแบบนี้ก็วอนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับช่วยแก้ไขหน่อยเถอะอ่ะไปชมภาพกันครับว่าจะเน่าขนาดไหนครับชาวบ้านครับในพื้นที่ตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นไง
ดำปิ๊ดปี๋เลย แล้วมีฟองด้วยค่ะ
แสดงว่า มีฟองฟองด้วยแสดงว่าเอางี้คุณผู้ชม
โอ้โฮ
ถ้าข่าวไหนร้องสื่อมาแสดงว่าร้องหมดและไม่ได้รับการแก้ไขอันนี้ผมขออนุมานไว้ก่อนนะ
ค่ะ หมายถึง ร้องไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่แล้วแต่เขาไม่มาแก้สักทีสุดท้ายก็เลยต้องพึ่ง
ใช่ ใช่ครับ เพิ่ง
พึ่งกระบอกเสียงของสื่อมวลชนว่าช่วยหน่อยเถอะ
อ่า ครับ
ไม่ไหวจะพูดแล้ว
ครับโดยเฉพาะเจ็ดสีช่วยชาวบ้านเนี่ยครับร้องมาเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพของรายการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านที่สะท้อนเหมือนกันนะว่าเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบนี้ในชุมชนมันไม่ได้รับการแก้ไขเลยอยากจะให้ช่วยหน่อยเพราะว่าการที่เขาร้องมาในครั้งนี้บอกว่ามันเดือดร้อนจริงๆนี่ฟองเอ่ยแมลงแมงต่างๆเอ่ยแล้วยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่น้ำมันหยุดมันนิ่งแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ แล้วมีขยงขยะลอยเต็มเลยสิ่งมีชีวิตในน้ำคงอยู่ไม่ได้แล้วมั้งคะเนี่ย
ใช่ครับ
ณ จุดเนี้ย
แล้วทีเนี้ยความน่ากลัวของมันก็คือว่าน้ำดำๆเราไม่กล้าอยู่แล้วใช่ไหมแต่แมลงต่างๆที่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยเขาก็กลัวว่ามันเป็นพาหะนำโรคเหมือนกัน
ค่ะ อืม อาจริง ๆ ๆ
และคนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเขาบอกว่าเหม็นเหม็นเอามากๆเลยนะครับแล้วก็ในขณะที่ลำคลองลำคลองเนี่ยเขามีชื่อด้วยชื่อว่าลำคลองห้วยลำสำลายนะครับลำสำลายใครที่อยู่ปักนะครับส่วนท้องถิ่นเอ่ยถ้าได้ยินข่าวนี้แล้วรีบลงไปดูเลยนะครับเขาบอกว่าน้ำไหลผ่านเทศบาลตำบลเมืองปักเน่าเหม็นเหมือนปีที่ผ่านมานั่นหมายความว่า
ค่ะ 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 อืม มันเป็นมาแล้วหลายที
เออ
แล้วอยากรู้ว่าน้ำพวกนี้มันมาจากไหนอะคะ?
เขาสันนิษฐานว่า
ค่ะ
คนอีสานเนาะตามต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีโรงงานที่แบบดองผลไม้
อ๋อ
ซึ่งโรงงานที่ดองผลไม้เนี่ยอยู่ในระแวกนั้นพอดีอันนี้เขาไม่ได้ปักปำนะครับหรือเขาไม่ได้กล่าวหาว่า
ค่ะ อา สันนิษฐานเฉย
ท่านเป็นคนปล่อยน้ำลงมาแต่เป็นข้อสันนิษฐานของชาวบ้าน
ๆ อืม ค่ะ
ที่อยากจะแจ้งเบาะแสเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบ
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะ
อืม
ขีดกันนะอย่าฟ้องนะอาจจะเป็นการปล่อยน้ำจากการดองผลไม้
ค่ะ
ลงมาที่คลองเพราะเขาก็ไล่ไปดูแล้ว
อืม
ว่ามันมีเหมือนท่อน้ำแล้วก็ปล่อยลงมาที่คลองเวลาปล่อยลงมาที่คลองเนี่ยมันมีฟองขาวๆเกิดขึ้นซึ่งชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่าฟองขาวๆที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีฟองเขาก็มองว่ามันน่ากลัว
อืม
เขาก็เลยร้องมาบอกว่า ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าปีที่แล้วเนี่ยก็บอกไปแล้วว่ามันเน่ามันเหม็นมันเสียวิธีการแก้ไขก็คือเอาก้อน
อืม
อี เอ็ม เนี่ยมาบำบัดน้ำโยนลงไปแต่ก้อน
ค่ะ อืม
อี เอ็ม เนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบก้อนแบบน้ำหรือใดๆเนี่ยมันแค่ช่วยลดหรือบรรเทา
ก็คือได้ชั่วคราว
ได้ชั่วคราวมันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นตอที่แท้จริง
ก็คือถ้ายังมีต้นเหตุ ก็คือการปล่อยน้ำเสียลงมาอยู่เนี่ย
ครับ อืม
มันก็ยังเจอกับปัญหาเดิม ๆ
ใช่ครับแล้วเขาบอกว่าอ่ะโยนปุ๊บมันก็หายไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ปัญหาเดิมๆวนกลับมา
ค่ะ ก็กลับมาอีกเพราะว่าต้นตอของปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข
ชาวบ้านก็ร้องใหม่
ค่ะ
ร้องใหม่
วนลูปกันไป
โยน อี เอ็ม ใหม่ร้องใหม่รอบนี้ร้องสื่อแล้วก็อยากจะฝากนะครับว่าให้ช่วยกันตรวจสอบเพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยบอกว่าวอนละ
ค่ะ อืม
ขอให้สื่อเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงมาตรวจสอบหน่อยได้ไหมซึ่งในขณะนี้นะครับผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบกับนายกเทศบาลตำบลเมืองปักนะครับท่านก็รับทราบปัญหานี้แล้วแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับจะประสานเร่งด่วนเลยในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้โดยเฉพาะจุดหรือพิกัดที่ชาวบ้านตั้งข้อสงสัยข้อสันนิษฐานข้อสังเกตเนี่ยว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
น่าจะอยู่จุดไหนพิกัดไหนเขาก็จะลงตรวจสอบดูว่าเป็นจริงหรือไม่ถ้าเป็นจริงจะต้องปรับปรุงแต่
ค่ะ
ความเป็นไปได้ก็สูงเขาจึงไปถามเบื้องต้นและทางโรงงานหรือจุดบริเวณที่เขาหมักเนี่ยหมักผลไม้ดองผลไม้เนี่ยจริงๆอ่ะเขาอยู่ในระหว่างที่เขาไปสร้างที่ใหม่เขาจะไปทำที่ใหม่ที่ให้มีผลกระทบกับชุมชนน้อยที่สุด
อืม อืม อืม
ก็อยู่ระหว่างการย้ายว่างั้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็เรื่องน้ำนะครับเร่งด่วนเลยว่าจะผลักดันน้ำอย่างไรช่วยชาวบ้านอย่างไรเพราะว่าถ้าสันนิษฐานแล้วแก้ไขแล้วก็ต้องตรวจสอบว่าในระยะยาว
อืม อืม
มันจะยังมีปัญหานี้อยู่ไหม
อืมแต่ความเป็นจริงไม่ใช่แค่โรงงานแห่งนี้นะ
นะครับ
แต่ว่าโรงงานทุก
ใช่ครับ
ๆ ที่เนี่ยเขาก็ต้องมีกฎเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ว่าจะต้องมีการบำบัด
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียก่อนที่จะออกจากโรงงาน
อืม
หรือว่าบำบัดเรื่องของอากาศด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ที่อาจจะเป็นมลพิษต่อชุมชน ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พื้นที่เป็นปัญหาตรงจุดนี้นะ
อืม
แต่มันก็คงยังมีอีกหลาย ๆ พื้นที่อะ
ครับ
ที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ ก็ต้องฝากทางโรงงานต่างๆ ต้องดูแลสังคมด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ